สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิรภัทร พรหมทอง เลขที่ 36 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/5 วันนี้จะมานำเสนองานเรื่อง การเจริญเติบโตของเอ็มบริโอมนุษย์ ตั้งแต่เป็นไซโกตจนถึงกำหนดคลอดค่ะ
การปฏิสนธิเกิดขึ้นเมื่ออสุจิปฏิสนธิกับไข่และสร้างไซโกต ซึ่งเริ่มต้นจากโครงสร้างเซลล์เดียว DNA ของพ่อและแม่จะถูกส่งไปยังทารก ณ ขณะปฏิสนธิ โครงสร้างทางพันธุกรรมและเพศของทารกจะถูกกำหนด ณ จุดนี้ ระยะเจริญ ประมาณ 14 วัน จะเริ่มตั้งแต่การปฏิสนธิไปจนถึงการฝังตัวของไซโกตในเยื่อบุโพรงมดลูก ในช่วงสัปดาห์แรกหลังการปฏิสนธิ ไซโกตจะแบ่งตัวและเพิ่มจำนวน โดยเปลี่ยนจากโครงสร้างเซลล์เดียวเป็นสองเซลล์ จากนั้นเป็นสี่เซลล์ แปดเซลล์ และดำเนินต่อไปเรื่อยๆ กระบวนการแบ่งเซลล์นี้เรียกว่าไมโทซิส หลังจากการแบ่งตัวครั้งที่สี่ เซลล์จะเริ่มมีการเปลี่ยนสภาพเช่นกัน ระยะเอ็มบริโอเริ่มต้นขึ้นเมื่อไซโกตฝังตัวในผนังมดลูก ระยะนี้กินเวลาตั้งแต่สัปดาห์ที่ 3 ถึง 8 หลังการปฏิสนธิ เมื่อฝังตัวแล้วสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์นี้เรียกว่าเอ็มบริโอ หลอดเลือดจะเจริญเติบโต ก่อตัวเป็นรก รกเป็นโครงสร้างที่เชื่อมต่อกับมดลูก ทำหน้าที่ส่งอาหารและออกซิเจนจากมารดาไป ในระยะนี้ เซลล์ยังคงพัฒนาเป็นเซลล์ต้นกำเนิด โครงสร้างพื้นฐานของตัวอ่อนจะเริ่มพัฒนาเป็นบริเวณศีรษะ หน้าอก และช่องท้อง ในระยะตัวอ่อน หัวใจจะเริ่มเต้น อวัยวะต่างๆ จะเริ่มก่อตัวและเริ่มทำงาน เมื่ออายุ 22 วันหลังการปฏิสนธิ ท่อประสาทจะก่อตัวขึ้นตามแนวด้านหลังของตัวอ่อน พัฒนาเป็นไขสันหลังและสมอง การเจริญเติบโตในช่วงก่อนคลอดเกิดขึ้นในสองทิศทางหลัก คือ จากหัวถึงหาง และจากเส้นกึ่งกลางลำตัวออกด้านนอก ซึ่งหมายความว่าโครงสร้างที่อยู่ใกล้ศีรษะจะพัฒนาก่อนโครงสร้างที่อยู่ใกล้เท้า และโครงสร้างที่อยู่ใกล้ลำตัวจะพัฒนาก่อนโครงสร้างที่อยู่ห่างจากศูนย์กลางลำตัว เช่น มือและนิ้วมือ ส่วนหัวจะพัฒนาในสัปดาห์ที่ 4 และเซลล์ต้นกำเนิดของหัวใจจะเริ่มเต้นเป็นจังหวะ ในระยะแรกของระยะเอ็มบริโอ เหงือกและหางจะปรากฏให้เห็น แต่เมื่อสิ้นสุดระยะนี้ เหงือกและหางจะหายไป และสิ่งมีชีวิตจะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์มากขึ้น เมื่อสิ่งมีชีวิตอายุประมาณ 9 สัปดาห์ ตัวอ่อนจะถูกเรียกว่าทารกในครรภ์ ในระยะนี้ ทารกในครรภ์จะมีขนาดประมาณเมล็ดถั่วแดง และเริ่มมีรูปร่างที่สามารถจดจำเหมือนมนุษย์ ขณะที่หางเริ่มหายไปตั้งแต่สัปดาห์ที่ 9 ถึง 12 อวัยวะเพศจะเริ่มมีการแบ่งตัวเมื่อถึงสัปดาห์ที่ 12 ทารกในครรภ์จะมีอวัยวะต่างๆครบถ้วน รวมถึงอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกในสัปดาห์ต่อๆมา เมื่ออายุครรภ์ได้ประมาณ 36 สัปดาห์ ทารกในครรภ์จะพร้อมคลอดแล้ว มีน้ำหนักประมาณ 6 ปอนด์ และมีความยาวประมาณ 18.5 นิ้ว และเมื่อถึงสัปดาห์ที่ 37 ระบบอวัยวะทั้งหมดของทารกในครรภ์จะพัฒนาเพียงพอที่จะสามารถอยู่รอดนอกมดลูกของมารดาได้ โดยไม่มีความเสี่ยงมากมายที่อาจเกิดขึ้นจากการคลอดก่อนกำหนด ทารกในครรภ์จะยังคงมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นและมีความยาวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงประมาณ 40 สัปดาห์ เมื่อถึงตอนนั้น ทารกในครรภ์จะมีพื้นที่ในการเคลื่อนไหวน้อยมาก และใกล้ถึงเวลาคลอด